รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมค่ะ รายการภาษาอังกฤษติดล้อ English on Wheels รายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อลื่นไหลไม่สะดุด หลายๆคนนะคะก็อาจจะชอบที่จะตกแต่งบ้านหรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เข้าบ้านนะคะทำให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนอะซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการก็พาคุณผู้ชมมาที่ร้านจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์เรียกได้เลยนะคะว่า High End คุณภาพชั้นสูงเลยแล้วก็แบรนด์เนมมาจากฝั่งยุโรปค่ะ เราอยู่กันที่ Euro Creations Gallery ทองหล่อค่ะมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกัน มีคำว่า creation C R E A T I O N creation ก็คือการสร้างสรรค์ค่ะ ส่วนคำว่า high end H I G H E N D high end คำนี้ต้องมี hyphen ด้วยนะคะ ก็คือราคาสูงคุณภาพดีค่ะ hyphen ค่ะ hyphen hyphen คำนี้ก็คือยัติภังค์นั่นเองค่ะ หรือว่าขีดเล็กๆ brand name B R A N D N A M E brand name ก็คือสินค้าที่มียี่ห้อระดับสูงเลยค่ะ มาดูประโยคยาวหน่อยนะคะที่น่าสนใจ I am going to buy furniture for my new house ฉันกำลังจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์สำหรับตกแต่งบ้านหลังใหม่ของฉันค่ะ และที่นี่นะคะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องตกแต่งบ้านของเขาเนี่ยจะหรูจะอลังการขนาดไหน เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยเนาะแล้วก็จะได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะเลยค่ะ และถ้าพูดถึงการตกแต่งบ้านนะคะ จะมีอยู่ 3 สไตล์หลักๆ เลยที่เราคุ้นหูกันค่ะ 1. แบบคลาสสิกค่ะ แล้วก็มีแบบ contemporary และ modern ค่ะ ซึ่งถ้าเราจะแต่งเป็นแนว contemporary ค่ะ ถือว่าเป็นการผสมผสานความคลาสสิกหรือว่าความหรูหราให้เข้ากับความทันสมัยหรือว่า modern classic C L A S S I C classic แบบที่ได้รับความนิยมตลอดกาลเลยนะคะ ส่วน modern M O D E R N modern ก็เป็นแบบสมัยใหม่หรือว่าทันสมัย ส่วน contemporary C O N T E M P O R A R Y contemporary ก็แบบร่วมสมัยค่ะ ซึ่งการตกแต่งบ้านเนี่ยนะคะจะสะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านได้ทีเดียวเลยค่ะ The decoration of the house reflects the taste of its owner ก็คือสไตล์การตกแต่งบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านคำว่า reflect R E F L E C T reflect ก็แปลว่าการสะท้อนค่ะ ส่วนคำว่า taste T A S T E taste ก็คือรสนิยมหรือว่ารสชาติก็ได้นะคะ ใครสนใจนะคะอยากจะตกแต่งบ้านเนี่ยก็อาจจะจ้าง interior designer มาช่วยดูแลนะคะ interior designer สะกด I N T E R I O R D E S I G N E R interior designer คำว่า interior เนี่ยแปลว่าภายในค่ะ ส่วน designer ก็คือนักออกแบบ รวมกันแล้วก็คือนักออกแบบภายในค่ะ การเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ นอกเหนือจากที่เราจะดูที่ดีไซน์นะว่าหรูหราอลังการหรือว่าตรงตามสไตล์ที่เราชอบหรือเปล่านะคะ เราก็จะต้องคำนึงถึงคุณภาพของวัสดุ พร้อมกับการใช้งานหรือว่าฟังก์ชันนะคะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่าค่ะ มาดูคำศัพท์เพิ่มเติม authentic design A U T H E N T I C D E S I G N authentic design การออกแบบที่ไม่ซ้ำใครค่ะ ส่วนคุณภาพของวัสดุค่ะ quality of material Q U A L I T Y O F M A T E R I A L quality of material คุณภาพของวัสดุค่ะ การตอบโจทย์ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ ภาษาอังกฤษคือ answer to the purpose A N S W E R T O T H E P U R P O S E answer to the purpose ก็คือตอบโจทย์ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ ในการเลือกซื้อโซฟานะคะ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็จะเป็นดีไซน์ค่ะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ หลากหลายประเภทค่ะ มีทั้งแบบ chaise lounge C H A I S E L O U N G E chaise lounge ค่ะ คำนี้นะคะจริงๆแล้วมาจากภาษาฝรั่งเศสสะกดด้วย L O N G U E ก็จะออกเสียงเป็น chaise longue ซึ่งก็จะหมายถึงนะคะเก้าอี้นอนหรือว่าเก้าอี้ที่มีพนักหลัง แล้วก็มีที่เท้าแขนด้วยนะคะ แค่ข้างเดียวนะ หรือว่าจะใช้คำว่าเป็น day bed ก็ได้ D A Y B E D day bed คำอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ stool S T O O L ก็คือม้านั่งเดี่ยวค่ะ มักจะไม่มีพนักพิงหลังค่ะ Ottoman O T T O M A N Ottoman ค่ะ คือเก้าอี้นวมแบบไม่มีพนักพิง หรือว่าที่เท้าแขนมักจะใช้พักเท้าซะมากกว่าค่ะ เก้าอี้ออตโตมันเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มเฟอร์นิเจอร์อเนกประสงค์ค่ะ จะอยู่ในห้องนอนก็ได้ห้องรับแขกก็ได้ค่ะ หรือว่า living room ค่ะ ส่วนในบ้านนะคะมักจะขาดไม่ได้เลย จะเป็นโต๊ะวางกาแฟ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า coffee table จะอยู่จุดกึ่งกลางนะคะ ของเก้าอี้โซฟาชุดหนึ่งหรือว่าจะวางไว้ตรง armchair ค่ะ มาดูกันภาษาอังกฤษ bedside table B E D S I D E T A B L E bedside table คือโต๊ะหัวเตียง End table E N D T A B L E end table ก็คือโต๊ะเล็กๆ ข้างโซฟาค่ะ Writing desk W R I T I N G D E S K writing desk โต๊ะเขียนหนังสือค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคำศัพท์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเฟอร์นิเจอร์มาดูกันเลย Bookcase B O O K C A S E bookcase ก็คือตู้หนังสือค่ะ หรือจะเป็นหิ้งหนังสือก็ใช้คำนี้ค่ะ bookshelf B O O K S H E L F ถ้าเป็นพหูพจน์ตัด F ออกไป เปลี่ยนเป็น V แล้วก็เติม E S bookshelves Wall unit W A L L U N I T wall unit ก็คือชั้นวางของติดผนังทำเป็นโครงค่ะ ส่วน shelf ก็คือชั้นเลยนะ S H E L F shelf เป็นชั้นวางของค่ะ เอาละค่ะคำศัพท์เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะคะ ได้ไปเยอะแยะแล้ว แต่ว่าช่วงหน้ายังมีมาฝากอีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นอยู่กับรายการของเราช่วงหน้าเตรียมปากกาจดเพิ่มค่ะ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องตกแต่งบ้านของที่นี่นะคะ Euro Creations Gallery เนี่ยหลากหลายจริง ๆ เลย อย่างเช่นขึ้นมาที่ชั้น 2 เนี่ย ก็จะพบเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์ดีไซน์ของ Christopher Guy ซึ่งเป็นนักออกแบบชาวอังกฤษนะ แล้วก็ได้รับรางวัล Designer Icon 2011 มาแล้วด้วยเนี่ยหรูหราสง่างามค่ะ ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจค่ะ Luxury L U X U R Y luxury ก็คือความหรูหราค่ะ ส่วนคำว่า elegance E L E G A N C E elegance ก็คือความสง่างามค่ะ แล้วคำว่า style S T Y L E style ก็คือแบบค่ะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะว่าขาของเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นี้จะมีการไขว้กันค่ะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรียวขาสตรีผสมผสานกันกับท่วงท่าของนักบัลเล่ค่ะ ซึ่งนี่เนี่ยนะคะก็คือ signature ของแบรนด์นี้ Christopher Guy ค่ะ นักเต้นบาเล่ค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ballet dancer B A L L E T D A N C E R ballet dancer ส่วนคำว่า signature S I G N A T U R E signature นอกเหนือจากที่จะแปลว่าลายเซ็นแล้วนะคะ ความหมายก็คืออัตลักษณ์ค่ะ มาดูประโยคที่น่าสนใจเพิ่มเติมค่ะ The glass pyramid is the signature design of I.M. Pei, the architect. ประโยคนี้ความหมายก็คือพีระมิดแก้วนะคะ เป็นผลงานที่เป็นอัตลักษณ์ของสถาปนิกที่มีชื่อว่า I.M. Pei ได้เวลามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมแล้วค่ะ มีคำว่า console table C O N S O L E T A B L E console table ก็คือโต๊ะที่มีตู้เก็บของได้ค่ะ cocktail cabinet C O C K T A I L C A B I N E T cocktail cabinet ก็จะเป็นตู้นะคะ เพื่อที่จะใส่ชุดเครื่องมือต่างๆ แล้วก็เหล้าเพื่อที่จะไว้ผสมเครื่องดื่มค่ะ dresser D R E S S E R dresser ก็คือตู้ที่มีลิ้นชักค่ะ ส่วนคำว่า chest C H E S T ใช่ แปลว่าอกนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้แล้วถ้าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ก็คือชั้นที่มีลิ้นชักใส่เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ดึงออกได้ หรือว่าบางทีเขาใช้เต็มๆว่า chest of drawers ก็ O F แล้วก็ D R A W E R S คำว่า banquette B A N Q U E T T E banquette ก็คือม้านั่งหุ้มใส่นวมด้วยค่ะ หรือว่าจะเป็นม้านั่งวางตรงที่หน้าต่างค่ะ และในการตกแต่งบ้านนะคะ นอกเหนือจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย เราอาจจะมองหา chandelier โคมไฟระย้านะคะ เพราะว่าจะทำให้ห้องเนี่ยดูหรูหราอลังการ แล้วก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ Chandelier C H A N D E L I E R chandelier ก็คือโคมไฟระย้าค่ะ การเลือกซื้อโคมไฟนะคะ เราก็จะต้องดู mood and tone ของห้องเราโดยรวมนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ วัสดุในการตกแต่งห้องก็สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพื้นนะคะ จะเป็นไม้ปาเก้หรือว่าจะเป็นหินอ่อนค่ะ แล้วเราก็จะต้องดูด้วยสไตล์ที่เราเลือกไว้ wallpaper แล้วก็ผ้าม่านนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ ใครอยากจะให้ห้องเนี่ยดูหรูหราอลังการ ก็จะต้องเลือกโคมไฟระย้าแนวคลาสสิกนะคะ อย่างเช่นพวกโคมไฟระย้าที่ทำมาจากคริสตัล Mood and tone M O O D A N D T O N E mood and tone บรรยากาศของเฉดสีนะคะ แล้วก็ให้อารมณ์ต่างๆกัน มี chandelier กันแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโคมไฟต่างๆค่ะ โคมไฟ lamp L A M P lamp ซึ่งก็จะมีให้เลือกนะคะ ทั้ง floor lamp F L O O R L A M P floor lamp โคมไฟตั้งพื้นค่ะ หรือว่าจะเป็น table lamp T A B L E L A M P table lamp ก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะค่ะ ส่วน wall lamp W A L L L A M P wall lamp ก็คือโคมไฟติดผนังค่ะ และนอกจากอุปกรณ์ lighting แล้วเนี่ยนะคะ กระจกก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในการตกแต่งบ้านค่ะ Apart from lighting fixtures, mirrors are also popular for house decoration. ส่วนถ้าพูดถึงเรื่องของห้องนอนนะคะ อยากจะทำยังไงดีเนาะให้ห้องมันดูเก๋ไก๋แล้วก็มีสไตล์มากขึ้น เอแนะนำเลยนะคะ ตกแต่งหัวเตียงให้หรูหราอลังการค่ะ หัวเตียงภาษาอังกฤษใช้คำนี้เลย headboard H E A D B O A R D headboard ก็คือหัวเตียงค่ะ เอาละค่ะ ที่นี่เนี่ยเฟอร์นิเจอร์เขายังมีอีกเยอะแยะหลากหลายนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเอจะพาคุณผู้ชมไปดูเพิ่มเติม พร้อมกับคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ ตอนนี้พักกันแป๊บเดียว และอีกอย่างหนึ่งที่บ้านของเราขาดไม่ได้นะคะ แล้วหลายๆ คนเนี่ยจะหลงไหลเลยทีเดียวก็คือ พรมค่ะ พรมเนี่ยจะมีทั้งพรมชิ้น แล้วก็พรมขนาดใหญ่หน่อยที่ปูเต็มพื้นที่ค่ะ พรมชิ้นค่ะ ใช้คำว่า rug R U G Rug อาจจะเป็นชิ้นเล็กหน่อย หรือว่าจะเป็นชิ้นใหญ่มาหน่อยก็ได้นะคะ ส่วนพรมขนาดใหญ่ที่ปูเต็มพื้นที่เลยใช้คำนี้ค่ะ carpet C A R P E T carpet ประโยชน์ของพรมเนี่ยนะคะก็จะมีมากกว่าความสวยงามนะคะก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยดูว่ามันอบอุ่นมากขึ้นก็คือสร้างความพิเศษให้กับบ้านของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นการลดความกระด้างของพื้นอีกด้วยค่ะ ประโยคภาษาอังกฤษค่ะ Carpets can also minimize the hardness of wood and cement floors. คำว่า minimize M I N I M I S E minimize อันนี้เป็นการสะกดแบบอังกฤษนะคะ ถ้าสะกดแบบอเมริกันตัด S ออกเปลี่ยนเป็น Z แทนค่ะ minimize ก็คือการลดลงค่ะ Hardness H A R D N E S S hardness ความหมายก็คือความแข็งกระด้างค่ะ และในการเลือกซื้อพรมนะคะ เราก็จะต้องดูที่การใช้งานค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นห้องที่เล่นกันอยู่บ่อยๆ แล้วว่าเข้าไปอยู่กันบ่อยๆนะคะ พื้นที่ที่ใช้งานกันเยอะ เราก็อาจจะเลือกพรมนะคะ ที่มีน้ำหนักเบาหน่อยค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย ส่วนถ้าเป็นห้องนอนนะคะ เราก็อาจจะหาพรมที่อาจจะพิเศษขึ้นมาหน่อยหนานุ่มมากเป็นพิเศษนะคะ มันจะได้สบายแล้วก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ สมัยนี้นะคะ คนเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านมากยิ่งขึ้น มากพอกับการแต่งตัวด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปหรือว่าวิถีชีวิตที่ผูกพันกับบ้านมากยิ่งขึ้น แต่นอกเหนือจากสไตล์หรือว่าการออกแบบภายในแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือวัสดุที่เลือกใช้มาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป แล้วก็จะสะท้อนถึงรสนิยมของเจ้าของบ้านอีกด้วยค่ะ Furniture material adds charm to the design of furniture, which mostly relies on the choice of the homeowner. คำศัพท์นะคะ homeowner H O M E O W N E R homeowner ก็คือเจ้าของบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นกันที่วัสดุในการทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เริ่มกันที่หนังเลยค่ะ ถ้าเราใช้หนังแท้แล้วเนี่ย โอ้โห จะดูมีราคาหรูหรา แล้วเมื่อสัมผัสแล้วเนี่ยจะนุ่มเลยนะคะ genuine G E N U I N E genuine หรือว่าจะเป็น real R E A L real แล้วก็ leather L E A T H E R leather หรือจะใช้คำว่า authentic ก็แปลว่าของแท้เหมือนกันค่ะ การเลือกซื้อโซฟาหรือว่าเก้าอี้นะคะสำคัญนะ ต้องทดลองนั่งก่อน ทดสอบดูนะคะว่าโครงสร้างเนี่ยแข็งแรงหรือเปล่าค่ะ วัสดุในการบุโซฟาหรือว่า armchair ที่เป็นที่นิยมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือผ้าค่ะ ใช้คำว่า fabric F A B R I C fabric ส่วนผ้าฝ้ายเนี่ยคือ cotton C O T T O N cotton การที่เราเลือกผ้านะคะมาบุเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยก็จะทำให้มันรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ สัมผัสแล้วก็จะนุ่ม แล้วถ้าเรามานึกถึงวัสดุที่เป็นธรรมชาติหน่อย แน่นอนเลย ไม้เลยนะธรรมชาติที่สุดแล้วค่ะ Wood is a natural material that gives warmth, beauty and durability ไม้ค่ะ เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ซึ่งจะให้ความรู้สึกอบอุ่นสวยงาม แล้วก็ทนทานค่ะสุดท้ายเลยนะคะ ก็มีเรื่องของโลหะและกระจกค่ะ เหมาะมาก ๆ เลยนะสำหรับใครที่ชอบตกแต่งบ้านในแนว Modern และ Contemporary ค่ะ โลหะ metal M E T A L metal โลหะค่ะ ส่วนกระจกเนี่ยใช้คำว่า glass G L A S S ซึ่งก็คือแก้วนะคะ หรือว่าจะเป็น mirror M I R R O R mirror เป็นยังไงกันบ้างคะกับเฟอร์นิเจอร์หลากหลายจริง ๆ แล้วก็ได้คำศัพท์ไปเยอะแยะเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยก่อนที่จะ say bye bye กันไปในวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะทางรายการเนี่ยก็มีเคล็ดลับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้แบบแตกฉานมาฝากกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะตอบคำถามที่คุณผู้ชมทิ้งไว้ให้เราใน Facebook Fanpage ค่ะ สนใจอยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะต้องใช้ประโยคอะไร ถ้าอยากจะชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วยกัน ง่ายมากค่ะ Would you like to go with me? หรือว่า Would you like to come with me? แล้วเราอาจจะต่อเติมไปก็ได้นะคะ Would you like to go with me to the movies? Would you like to come with me to the supermarket? แล้วแต่ว่าอยากจะชวนไปไหนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกันแค่คำเดียวเอง go เป็น come come เป็น go go แปลว่าไป คุณอยากจะไปกับฉันไหม หรือว่า come คุณอยากจะมากับฉันไหม ง่ายมากเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ สถานที่ถ่ายทำรายการของเรา และนั่นก็คือ Euro Creations Gallery สาขาทองหล่อค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษสามารถที่จะทิ้งไว้ให้กับรายการของเรานะคะ ที่ Facebook Fanpage ตามที่อยู่ตรงนี้เลย แล้วพบกันใหม่กับรายการภาษาอังกฤษติดล้อ English on Wheels ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ